มื้อนี้มาเสนอเมนูเฮ็ดง่ายๆท่านผู้ชมเฮ็ดง่ายๆหาวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆครับแต่ว่ารสชาตินี่ผมว่าแซ่บอยู่เด้ท่านผู้ชมมาลองเบิ่งสูตรของผมครับเฮ็ดง่ายพร้อม ท่านผู้ชมเพื่อสิมักรสชาติแบบที่ผมเฮ็ดจังมาลองเบิ่งครับผักบุ้งไปเก็บมาแต่ทงข้างหน้าพุ่นแหละท่านผู้ชม เก็บมาแต่บ้านครับ แซ่บคือกันนี่หาง่ายวัตถุดิบก่อนอื่นเลยมาเฮ็ดเครื่องปรุงครับท่านผู้ชมเตรียมถ้วยเตรียมภาชนะไว้ ซอสหอยครับท่านผู้ชมเทลงไปเลย สิมาปรุง ปรุงเครื่องก่อนเรามาราดผักบุ้ง ซอสหอยลงไป ท่านผู้ชมยังไปปรุงแล้วถ้าบ่มักรสชาติที่ต้องการก็ค่อยปรุงเพิ่มก็ได้แต่ว่าหลักๆเลยเครื่องปรุงจะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มีซอสหอยเต้าเจี้ยวครับ เพิ่มความหอม เต้าเจี้ยวลงไปด้วย จะมี มะนาวครับท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้แหละใส่ลงไปเพิ่มรสชาติ มะนาวแป้นลงไป จะมีน้ำตาลท่านผู้ชม ผมใส่น้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ท่านผู้ชม มันจะเพิ่มความหอม นี่ผมจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยท่านผู้ชม นี่ จะประมาณนี้ครับ คนให้มันเข้ากันเลย คนเครื่องปรุงให้มันเข้ากัน โอ้ กินเครื่องปรุงกับหอมดีอยู่ครับท่านผู้ชม เมนูนี้ประเดิมด้วยเตาไม้ครับท่านผู้ชมเห็นบ่เหลี่ยมๆอยู่ตัวหน้า ได้เตาไม้ครับ ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มากับว่าย่านกระทะขวมใส่เนาะจัดให้ตามคำเรียกร้องครับเตา เดี๋ยวสิได้มาผัดผักบุ้งครับอันนี้ นี่ จะมีหมักพริกสดครับ กระเทียม ลงไปเลย เทลงไปเลยครับ เครื่องปรุงที่ปรุงไว้ท่านผู้ชม มีเต้าเจี้ยวมีซอสหอยมีน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาล โรยลงไปเลยครับ มันจะเฮ็ดแบบนี้ เครื่องปรุงมีส่ำนี้ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ชมจะเพิ่มด้วยผงนัวลงไปจักหน่อยได้คือกันแต่ผมว่าซอสพวกนี้มัน มันมีความนัวอยู่แล้วไหมท่านผู้ชม ผมก็เลยไม่ได้เติมผงนัว หม้อกระทะครับข้างไฟอ่อนๆ ถอยจักหน่อยเด้อครับเมนูนี้ได้อย่าอยู่ไกลเด้อผมจะถอยมาจักหน่อยเด้อ กระทะข้างไฟควันเลยครับให้กระทะอ่อนๆ แล้วก็เติมน้ำมันครับลงไป น้ำมันพืชลงไป ให้มันร้อนๆเลยท่านผู้ชม ให้มันร้อนๆเลย หยอดน้ำเปล่าท่านผู้ชม ลงไปนิดหน่อย หยอดน้ำเปล่าลงไปในผักบุ้งจักหน่อย เพื่อความซูซ่า ท่านผู้ชมยังไปลองเบิ่ง รอน้ำมันพืชมันเดือดมันร้อนกว่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิได้มาเอาลงไป วัตถุดิบก็หาง่ายท่านผู้ชมเฮ็ดก็ง่าย ผมมักอยู่เดะเมนูนี้ผักบุ้งตามธรรมชาติครับมื้อนี้ใช้เป็นผักบุ้งตามธรรมชาติไปเก็บมาเองพร้อม ท่านผู้ชมไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเมนูนี้เด้อ แซ่บอยู่เดะผมว่าหุงข้าวเจ้าใหม่ๆเนาะ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินได้หมดล่ะ ให้น้ำมันมันร้อนก่อน น้ำมันร้อนๆแล้วก็ เอาลงเลยครับท่านผู้ชม นี่ ผมว่ามันสิเริ่มร้อนเลย นี่ที่เตรียมไว้ลงไปเลย บ่ไฟแดงหรอกครับท่านผู้ชมผมนั่งอยู่ใกล้ผักบุ้งบ่ได้ไฟแดงมื้อนี้ เดี๋ยวมันสิซูใส่หน้า แต่ที่สำคัญเลยนี่ผัดผักบุ้งนี่ให้กระทะ มันร้อนๆครับท่านผู้ชม ให้หม้อมันร้อนเลย กลิ่นหอมๆมันจะได้ออกมา แต่ว่า ผมแต่ไฟของผมมื้อนี้ก็ถือว่ามันบ่ทันร้อนคักเดะนี่แต่ว่ามันก็ร้อนอยู่นี่กลิ่นหอมๆโชยมาแล้วท่านผู้ชมไปลองเบิ่งครับเมนูนี้ เครื่องปรุงก็ใส่ประมาณนี้ก็อร่อยแล้วท่านผู้ชม มากินผัดผักบุ้ง สูตรของผมนำกันท่านผู้ชม ไฟคือสิมอดนี่แหละครับท่านผู้ชม <laughs> ถ่านก็ได้เนาะร้อนแล้วครับ ผัดผักบุ้งท่านผู้ชมไปลองเบิ่งได้อครับสูตรนี้เด้อ หอมๆแซ่บๆนำกันครับผม เดี๋ยวผมสิมาชิมเบิ่งก่อน อืม ได้รสชาติที่ต้องการแล้วครับท่านผู้ชม ไปลองเบิ่งครับ นัวพอดีมาๆครับบัดนี้ไปลองเบิ่งสูตรนี้ครับท่านผู้ชม